ร้านอาหารเปิดใหม่ย่านรัชดาลาดพร้าว fAVE Casual Dining and Working Space ร้านโปรดแห่งใหม่ของคนที่ทำงานและอาศัยอยู่ย่านรัชดาและลาดพร้าว โดยชื่อร้าน fAVE อ่านว่า fAVE มาจากคำว่า favorite ที่แปลว่าโปรดปราน มาในคอนเซปต์สไตล์ Casual Dining ในบรรยากาศร้านโทนสีขาวเรียบหรูสุดแสนสบายตา และพื้นที่สีเขียวที่รายล้อมต้นไม้สวยๆ ให้ความรู้สึกร่มรื่นผ่อนคลายสุดๆ นอกจากจะมีบรรยากาศที่ดึงดูดแล้ว ร้าน fAVE Casual Dining and Working Space ยังมาพร้อมกับอาหารที่หลากหลายเมนู สามารถมาเลือกกินได้ไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน แต่จะเน้นไปที่อาหารจานเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารตะวันตก บรันช์ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ที่ได้เชฟมากประสบการณ์มาการันตีความอร่อย สามารถมานั่งกินได้ทุกมื้อ ตั้งแต่เที่ยง บ่าย และมื้อดินเนอร์ นอกจากนี้ยังมีของหวานและเบเกอรี่ที่สดใหม่ การันตีความอร่อยโดยเชฟพลอย ผู้เข้าร่วมแข่งขัน Top Chef Thailand ซีซั่น 2 อีกด้วย ที่นี่ยังมีพื้นที่ Working Space ที่นั่งทำงานยาวๆได้ทั้งวัน ซึ่งทางร้าน fAVE มีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน พร้อมมุมนั่งทำงานได้ทั้งวัน และมีห้องประชุมอีกด้วย ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครอบครัว หรือคนอาศัยในย่านรัชดาลาดพร้าว รวมถึงคนที่ทำงานนอกสถานที่ หรือหาที่พูดคุยใจกลางเมือง